ก็สวัสดีครับอยู่กับนอนัทเฮลบรอหกล้อ นะครับติดติดตอตอตอมะพร้าว <laughs> โอ
แบบนี้เลย้ ตัวมะพร้าวอ่ะ
ตอมะพร้าวเนาะ
โคตรดีเลยตัดได้แม่นมาก
อยู่ไหมเนี่ย
ตามมาเมื่อคลิปไหมแม่ง
เฮ้ยขึ้นอยู่พี่ขึ้นอยู่ พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันไหลกลับ อ่า
โยยกอจึงเนาะ
วันนี้ยิ่งแต่ลึกเลยทีนี้
โยยกอจึงนะไม่เป็นไรกับมัน
มันพุ่งได้วะ
โยยกอจึง
มันพุ่งไม่ได้เนาะ
อยู่นั่นมากอจึงไม่ทองลงมา
ฮะ
ว่าเอาอะไรมัน
ลอยกอจึงไม่เป็นไร
ดิดดิดดิดนิดนึงไปงั้น เอาขึ้นนิดนิดนึง เนี่ยมันมีเศษไม้อยู่เด้
ก็รอเยอะไม่เป็นไรเลย ก็ต้องประการเลย กระดาษกอจึงเนี่ย
พอไม้มีแต่ตะปูเลย
ที่ว่าก่อนก่อนนี้มันมีไฟใช่
ยกยกยกขึ้นอีกนิดนึงไป นี่ครับติดต่ออย่างนี้เลยครับ กำ
เรื่องมาด้วยชีวิต
อืมรุดเลิงเลยนาย
เริ่มมาคมเรื่อง
ก่อนกว่านี้ ลูกบอลมาไหม
เฮ้ยเหมือนมันจะไม่ไปเลยพี่
ติดเร็ว
มันติดกันนี่เลยเนี่ย แต่ถ้าลากอะไปอยู่แต่ ไม่ต้องเลือกกับพวกสิ่งนี้รอไปลอย
อืม ลอยหนุนไม้หนุนอะไรนะ
อืม
ก่อนก่อนการตรงนี้บ้าน
ตาลือเชื่อดะ นี่นี่เลือกอังกรอยดะเตร ทำไมน้องเตียนชายโอย
ตัวเอง
พี่พี่พี่ไปอยู่ไปอยู่หน้ารถเลย
เองเองบ้านตัวเองเลย ต้องไปเนาะ
อันนี้แบบอะไรอยู่
เฮ้ย ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ มีไม้ยาวไหมกัน
มายาว
ไม้ยาวมีแต่เดิมดุงเนี่ย
ก่อน
อู้เสาก็ยาวโพด
ดูดูดูนั่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปแคบรถให้เขาก่อน ได้ลากกันแน่นอนครับแบบนี้ แต่ว่าเจ้ายักษ์ไม่มีตะขอนะครับตะขอลากไม่มี ต้องถอยหลบให้เขาก่อนครับ ครับ ตาตัวตก
ใช่คือว่า
ไป
ฮะ
ยังไม่ลอยเลย
คอนอันนี้สมุติ คอนอันนี้สมุให้เรา เดี๋ยวนี้คอนอันนี้สมุติ เดี๋ยวดำดำนี่คอนอันนี้สมุแบบ
ที่ว่ากระดานนี่จะความซื้อบัตรไปจนเหรอ
ร้านเป็นแบบกุ้งจน
เดินเนาะ ทางใจเนาะ
โด่งเลย ร้านนี่มันก็ได้
ได้
ตรงเลย
ได้เลยเร็วเพราะวัด
เลยเลยเลย อ้าว อ๋ออ๋ออ๋อ สวยงามบ่ รักลังเทีย โคตรมันจะไหลถอยหลังเหรอ
ขึ้นไปไงได้เพราะปั๊มใช้ไม่ได้
เอาลงดูเอา ติดตอมะพร้าวอย่างเงี้ย พ้นพ้นพ้นน่าจะนะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ได้ เลย พุ่งไปเลย โอ้ อืมฝุ่นไหม โอ้แล้วเที่ยวต่อไปเทตรงไหนเนี่ยใหญ่
ฮะ
เที่ยวต่อไปไหม เตะเลย
นี่เตร
อืม
เราทำด้านเยอะเตร
เออ ครับเดี๋ยวไปขยับรถให้พี่ตั้มก่อนนะครับ